อาดมะเฟืองเจ้า เบาเด้
คนนี้นั่นเอาไปกินเนี่ย
โอ้นี่คือมะเฟืองนะเจ้า
ก็เจอมากก็โตนี่ดูตาหนเกิน
มีหลายอ่ะบานาปิก
นี่แล้วมันเกินน้อย
นี่ มะเฟือง
มีแล้วมันเก่นเล็ก
เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่ แค่เห็นผลก็เปรี้ยวแล้ว
อ่าเขาเดินไป
นี่มะเฟืองมันหล่นน่ะดู
เนาะ พอ
พอดี
พ่อก็เต็มถุงยางเลยนี่ฮะ
โอ้ เยอะแต่เขาไม่ค่อยกิน
กินบ่เสียงอิน เอาไงอุ้ยมวยนะ
มาเอาแหละ <laughs> บ่
ก่อสร้าง สามารถส่งได้